One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
12 ตุลาคม 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้กับลูกสาวคนเล็กนะครับ เพราะว่าลูกสาวคนโตกับคุณแม่ไปเวียดนามครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 7.89 นะครับ อยู่ที่ 1562.68 แนวรับจะเป็น 1550.70 เนาะตรงนี้เนาะแนวต้านจะเป็น 1576.76 ครับ ไปดูเซ็ต50นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนที่ เล่นเกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับ เซ็ต50ติดลบ 3.40 อยู่ที่ 937.22 ครับ แนวรับจะเป็น 929.91 แนวต้านจะเป็น 946.08 ครับ กลับไป Time Frame 15 นาทีนะครับ ตามรูปแบบที่เราวางไว้นะครับ จริงๆ ถ้าเล่น Day Trade ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 1 ใช่ไหมลูก True
ทรู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทขาดทุน แต่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 830 ล้านบาทค่ะ
จริงๆ True นี่บวกแค่ 5 สตังค์นะครับ อยู่ที่ 5.10 วันนี้ขึ้นไปสูงสุดที่ตรงนี้แหละ แล้วก็ยืนระยะตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่า True ก็มีข่าว แล้วก็ช่วงนี้จะมีวอลลุ่มเข้าลูกเห็นไหม สีแดงตรงนี้นะคะ มีวอลลุ่มทยอยเข้านะครับ ราย1นาทีก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดู Time Frame Day ของ True นิดนึงนะครับ ก็คือยังไซด์เวย์อยู่ตรงเส้นแดงตรงนี้นะครับ มีวอลลุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเบรกได้ก็แถวๆนี้ครับแถวแถว5บาท30นะ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นเดินทางยาว เพราะว่าวอลลุ่มช่วงนี้ก็ ยังน่าจับตาอยู่ เพราะว่าเขามีข่าวด้วยใช่ไหม เขามีข่าวว่าผลสรุปของกสทช.นะครับ การสื่อสารแห่งประเทศไทยครับที่จะสรุปในวันที่ 12 ตุลานี้พรุ่งนี้นะครับ จะสรุปออกมาว่ายังไงนะครับ อันนี้คือข่าวที่เราหาได้จากหนังสือพิมพ์ข่าวทันหุ้น หนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับ True แนวรับ4บาท90 สตางค์ครับ แนวต้าน5บาท20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท30นะครับ ตรงนี้ค่าเบรกได้นะ ตัวต่อไปครับ ตัว เดี๋ยวกลับไป time frame 15 ก่อน ตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้น่าสนใจสำหรับ plus
พลัส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
เรียด้วยนะ
มี Value ราย Day อยู่ที่ 229 ล้านบาทค่ะ
วันนี้บวกถึง 50 สตางค์นะ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ราคา 11.10 ครับ ขึ้นไปถึง 11.60 นะครับ ตรงนี้แล้วก็หล่นลงมา 11.10 ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนจะโดนเทท้ายตลาดนะครับ ดูราย 1 นาทีครับ มีซื้อเข้า 2 แท่งใหญ่นะครับ ช่วงท้ายตลาดนะก็ลุ้นเหมือนกันว่า จะตีกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ plus เป็นหุ้นที่เดินทางมาตลอดเลยนะ ตั้งพอดูตั้งแต่ 5 บาท 6 บาทนะ ตอนนี้ก็ 11 บาทแล้วครับ ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะไปยังไงครับ ไปดู time frame day ของ plus นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ จุดสูงสุดของเขาจะเป็นที่ 11.80 ตรงนี้นะ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ แต่ว่าจุดที่ น่าจับตาตรงนี้ก็คือมี volume น้อยลง ลูกเห็นไหม volume น้อยลง ก็เสี่ยงย่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทิ้งไส้ตรงนี้ค่อนข้างยาวนะครับสำหรับ plus นะครับ น่าจะเล่นได้ในกรอบสั้นๆนะครับ รอย่อก่อนค่อยเข้านะครับสำหรับ plus plus มี value ราย day เท่าไหร่นะ
Value ราย Day 29 ล้านค่ะ ไป 229
229 ล้านบาท ก็น่าสนใจอยู่นะ แนวรับ 10.85 ครับ แนวต้าน 11.30 ถ้าทะลุได้จะเป็น 11.60 ครับ แต่สูงสุดของเขาคือ 11.80 ใช่ไหม สำหรับ plus นะครับ ตัวต่อไป โอ้โห ตัวนี้ควรพักนะ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะ Pro N
โปรเอ็น เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีรับก่อสร้างโทรคมนาคม
ช้าๆลูก
ภาพรวมบริษัทมีกำไร และมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 128 ล้านค่ะ
ก็คือบริษัทเขารับผลิตเกี่ยวกับแผงโครงสร้างโทรคมนาคมนะครับ ตัวนี้ก็เปิดตลาดก็ยังไซด์เวย์นะครับ เริ่มมาย่อแล้วก็ดีดตัวนะครับ ย่อลงมา7.50 บาท แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปท้ายตลาดที่7.90 บาทไม่หล่นด้วยนะครับ เสี่ยงพักตัวนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะรอต่ำได้นะครับ จุดต่ำๆน่าจะเป็นแถว เส้นแดงตรงนี้นะครับ7.20 บาทประมาณนี้นะ ถ้าต่ำๆนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวรับแนวต้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Pro N Pro N แนวรับ7.70 บาทครับ ก็ไปรอแถว7.70 บาทนะครับ แนวต้าน8.20 บาทนะครับ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น8.50 บาทครับสำหรับ Pro N ดู Time Frame Day ของเขาจะเป็นทรง sideway นะครับ ทรง sideway แบบนี้นะครับ ก็ ต้องไปดู time frame week ก่อนว่าเขาตีกลับไปยังไงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไป นี่ก็เสี่ยงย่อเหมือนกันนะ เพราะว่า volume น้อยลงนะครับสำหรับ Pro N แต่ว่าช่วงนี้นี่ peak เหลือเกินนะครับ มีปิดโดดท้ายตลาดครับสำหรับ Pro N แนวรับ พอพูดยัง พูดแล้ว ตัวต่อไป SCI
SCI เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากรพลังงานระบบไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 99 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกตรงนี้ที่1บาท82 แล้วก็เบรกขึ้นไปท้ายตลาด เดินทางตลอดนะครับ volume ถือว่าค่อนข้าง peak เหมือนกันครับสำหรับ SCI ก็ลุ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ก็ขึ้นไปที่ 1.97 แล้วก็ลงมาย่อลงมาที่ 1.95 ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามองแล้วว่าเหมือนจะปิดสวยๆด้วยนะครับ ดู time frame day ดีกว่า time frame day ของ SCI จะเป็นแบบนี้ครับ จุดสูงสุดก็คือ 1.97 ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ SCI แนวรับ1บาท86 สตางค์แนวต้าน2บาท4สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.16 ครับ แต่ว่า SCI เข้าโซน Overbought เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป กลับไป time frame 15 ก่อนเดี๋ยวมันปิดโดดได้ไหมLDC
LDC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริการหุ้น
ทันตกรรม
ทันตกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไร และไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 41 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปรอบแรก 1.27 นะ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบที่ 2 ที่ 1.30 แล้วก็ลงมาปิดตรงนี้นะครับ ถือว่าปิดสวยนะ ตรงนี้นะ ก็คือย่อลงมาที่ 1.26 แล้วก็ดันขึ้นไปปิดที่ 1.27 ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเขามีข่าวด้วยนะรู้นะสำหรับ LDC นะ มีข่าวของ มิติหุ้นนะ ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ตรงนี้นะครับ ดูทรงเขา time frame day นะครับ ทรงแบบนี้ก็เป็นทรงย้อนตีกลับไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น 1.13 ตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยๆทยอยสะสม แล้วก็ลุ้นขึ้นไปเบรกกลับขึ้นไปนะครับ จุดที่จะเป็นแนวต้านสำคัญก็จะเป็นตรงเส้นแดงที่นี้ตรงนี้ 1.64 ครับ แต่ว่าต้องเบรกจุดนี้ให้ได้ก่อน 1.45 นะ ต้องเบรกให้ได้ก่อนครับสำหรับ LDC ครับ LDC มีข่าวอยู่ที่ ห้องมิติหุ้นนะครับ ว่าเขา เปิดสาขา 26 สาขา มีคุณหมออยู่ 500 คนทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากเพื่อนไปดูข่าวของมิติหุ้นด้วยนะครับ แนวรับของ LDC อยู่ที่ 1.20 ครับ แนวต้าน แรกอยู่ที่ 1.32 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1.45 ครับสำหรับ LDC ตัวต่อไป มิดซิป
มิดซิปเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงินสินเชื่อรถแท็กซี่ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 23 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดเปิดโดดด้วยนะเนี่ย เปิดโดดขึ้นไปที่ 1.41 แล้วก็ทิ้งเลยครับ ทิ้งลงมาที่ 1.35 sideway up ขึ้นไปนะครับ มี volume เข้าเก็บถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับมิดซิปต้องไปดู Time Frame Day ของเขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นไปเสียงพักเหมือนกันนะ เพราะว่า volume ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เสียงพักเหมือนกัน ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับมิดซิปมันจะมีต้านใหญ่ของเขาอยู่ที่ 1.71 ซึ่งน่าจะไปไม่ถึงเราก็เล่นในกรอบแคบๆที่ 1.43 1.53 ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนมิดซิปเข้าโซน overbought เรียบร้อยครับ แนวรับ 1.34 ครับ แนวต้าน 1.43 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1.53 ครับ ก่อนที่จะไปเบรกต้านใหญ่สูงสุดนะครับ 1.71 นะครับ แต่ว่า volume ซื้อเข้าถือว่าค่อนข้าง peak นะ ตรงนี้นะ ถ้าดูตามแถบสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นทรงเหมือนจะตีกลับขึ้นไปด้วย น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย้อนกลับลงมาครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกทรงยังไงครับ ตัวต่อไปครับ แต่ว่ามิซิปเข้าโซน overbought เรียบร้อยนะ ตัวต่อไปครับสำหรับ S-Flex
เอสเฟกเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ผลิตจำหน่ายพลาสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 21 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดก็ยัง sideway นะครับ แต่ว่ามี volume เข้าช่วงตลาดบ่ายนะดันขึ้นไปปุ้งเลยครับที่ 3.42 นะครับตรงนี้ 3.42 แล้วไม่หล่นด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ราย1นาทีนี้ถือว่าปิดโดดนะสำหรับตรงนี้สำหรับ S-Flex ครับ Time Frame Day ครับ ดู Time Frame Day เป็นทรงกลับนะครับ นี้ก็คือหล่นลงมาต่ำสุดที่ 3.12 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นแท่งวันแรกด้วยนะครับ ก็ลุ้นตีกลับไปเหมือนกันนะครับสำหรับ S-Flex ครับ S-Flex แนวรับ 3.34 ครับ แนวต้านแรก 3.44 แล้วก็ต้านต่อไปเป็น 3.54 ครับ เล่นเป็นแบบทีละ 10 ช่องนะสำหรับ S-Flex ครับ ตัวต่อไป WPH
WPH เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาล อัตแพทย์ ภาพรวม
วัฒนะพะวัฒนะอะไร
วัฒนแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายปีอยู่ที่ 12 เอ้ย 121 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดทั้งนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆขยับดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท56แล้วก็ทิ้งลงมาครับ ทิ้งลงมาแล้วก็มายืน ทิ้งลงมารอบนี้ต่ำสุดที่ 3.36 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปที่ 3.40 ก็น่าลุ้นเหมือนกันครับ WPH ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านี่โรงพยาบาลติด 2 ตัวแล้วนะ ก็คือ LDC ก็ทันตกรรมใช่ไหมก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วก็ WPH ด้วยนะครับคลินิก ไปดู Time Frame Day ครับ แบบนี้ก็คือ ลงมาสุดๆแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นแท่งวันแรกด้วยนะสำหรับ WPH ครับ เป็นหุ้นน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ต้องเบรกที่ 3.62 ให้ได้ก่อนนะ ถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับ เหมือนจะลงสุด wave แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าค่า indicator ตัวนี้มันจะโค้งขึ้นนะ ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ WPH แนวรับ 3.27 ครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ WPH แนวต้าน 3.46 ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.56 ครับ ถ้ามองที่หุ้นตัวนี้นะ พ่อจะนึกถึงอีกตัวหนึ่ง หุ้นอะไรรู้ไหม Print C นะครับ สำหรับ WPH ครับ พูดแล้วเนาะ ตัวต่อไป ARIP หรือว่า ALIP นะครับ
เอลิฟเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจสื่
ไหนลูก สื่อนิทรรศการ
อนิทรรศการงานแสดงสินค้า
งานแสดงสินค้า
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
รอเรือเลยนะ
มี Value รายปีอยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ AIP ALIP นะครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 96 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาเก็บของนิดหน่อยที่ 91 สตางค์ แล้วก็ตีกลับขึ้นไป ปิดที่ 95 สตางค์ ก็ลุ้นเหมือนทรง เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเพิ่งหลุด cash balance นะ ปิดโดดด้วยนะราย1นาทีนะครับ ไปดู time frame day ก็แบบนี้ก็เหมือนจะเป็นทรงตีกลับขึ้นไปนะ แต่ว่าอาจจะพักก่อนนะครับ อาจจะพักลงมาก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ ไปรอเก็บแถวแนวรับได้นะ ที่เราวางไว้นะครับ แนวรับของ Elite ก็คือ 88 สตางค์ครับ ถ้าหลุดลงมาก็มารอรับที่ 86 เนี่ย สุดๆก็คือ 86 นะ ตรงนี้นะครับ แต่เพราะว่าถ้าหุ้นมันจะไปมันต้องหล่นไม่ถึงจุดเดิม มันถึงจะตีกลับขึ้นไปนะครับ แนวต้านแรก 99 สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท5สตางค์สำหรับ เอลีฟตัวต่อไป TNPC ตัวนี้มีแค่สัญญาณนะพอเห็นสัญญาณเฉยๆนะครับ
TNPC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตจำหน่ายแผ่นพลาสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ
S f l i x ก็พลาสติกนะ ใช่ป่ะ ติด 2 ตัวนะ เปิดตลาดก็ยัง sideway นะครับ แล้วก็มาโดดช่วงบ่าย4นะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท20 แล้วก็ sideway ขึ้นมาปิดโดดนิดหน่อยที่2บาท18ราย1นาทีก็จะออกเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็คือมีแท่งเข้าเก็บ แต่ว่าถือว่าปิดเขียวนะ เพราะว่าไม่โดดเกิน2บาท20เนาะ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับ Time Frame Day ของ TNPC ก็คือ ขึ้นมา 4 วันแล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่ขึ้นก็จะทิ้งไส้ลูกเห็นไหม แต่ว่าก็พยายามจะ rebound กลับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะมีต้านสำคัญอยู่ที่ 2.37 นะ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ แต่ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนนี่224 ค่ะ แนวรับของ TNPC ก็คือ 2.11 ครับ ถ้าทะลุได้ แนวรับ 2.11 ต้านแรก 2.24 ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.32 ครับ ก็คือตรงนี้แหละ สำหรับ TNPC ครับ เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งด้วยนะ ตัวต่อไป NER
NER เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายยางแผ่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 52 ล้านบาทค่ะ
เอานี่พวกพลาสติกเข้ามาอีกตัวนึงนะใช่ป่ะ พวกเกี่ยวกับยางรถยนต์ด้วยใช่ไหมสำหรับ NER นะครับ NER เปิดตลาด แท่งนี้ครับ แล้วก็ขยับรอบแรกก็คือขึ้นไปชนต้าน น่าจะเป็นต้านสำคัญนะครับ 5.75 นะครับ ไม่ทน ยืนระยะไม่ไหว ก็หล่นลงมาที่ 5.60 แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ 5.70 ครับ ราย1นาทีก็เหมือนจะปิดโดดนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังถือว่า อยู่ในทรงตีกลับ rebound กลับเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็คือลงมาจุดต่ำสุดที่ 5.40 ตรงนี้ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับ NER ครับทรงเหมือนตัวตะกี้เลย TNPC ใช่ไหม ทรงเหมือนกันเลยนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับ NER เหมือนจะมีข่าวด้วยนะ NER ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
NER เขาบอกว่าติดโผหุ้นยั่งยืน มีโอกาสที่นักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาซื้อนะครับ มีแนวโน้มว่าผลประกอบการ Q3 จะค่อนข้างแจ่มนะครับ ทันหุ้นให้เป้า 9 บาทนะครับสำหรับ NER ครับตอนนี้5บาท70นะเขาให้เป้า 9 บาทนะก็สำหรับสาย run trend ก็น่าสนใจนะสำหรับ NER ครับแนวรับ 5บาท55 สตางค์ครับแนวต้าน 5.80 ถ้าทะลุได้จะเป็นลุ้น 6 บาทสำหรับ NER นะครับแต่ว่าเป้าเขาให้ 9 บาทก็ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงตัวต่อไป SPAC ไอ้ตัวนี้ติดสแกนเราเมื่อวานติดสแกนพี่ไออุ่นเมื่อวานนะครับแล้วก็ชนลิงเลยนะครับชนเพดานนะครับตัวนี้สำหรับ SPAC ก็ถือว่าลูกสาวสแกนได้สุดยอดนะครับแบ่งงานกันทำนะครับสุดยอดกลับไปที่ time frame 15 นาทีก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเขาเปิดขึ้นมาแล้วก็เขาก็โดดขึ้นปิดช่วงไหนเนี่ยชนเพดานช่วงบ่าย 3นะก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะไปต่อไหมนะครับเพราะว่าถือว่าเข้าโซน overbought แล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงด้วยนะครับอ่านนิดนึงลูก
SPAC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตบรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษ
อ่านมาอีกแล้ว
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 700 ล้านบาทค่ะ
มันจะเป็นสไตล์เดียวกันก็คือกลุ่มของ S-Flex TNPC ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ NER ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ด้วย SPAC นะก็น่าสนใจเหมือนกันครับว่าจะไปยังไงวันนี้บวกถึง 1 บาท 1.02 นะตรงนี้นะสำหรับ SPAC ครับแนวรับ 4.32 แนวต้าน all time high เปิด selling ใหม่ไปที่5บาท75 สตางค์ครับต่อไปเป็นหุ้น warrant ติดสแกนตัวหนึ่งนะครับ1ตัวนะครับแม่ไม่ติดแต่ลูกติดนะก็คือ PJW Warrant 1 ครับบวก 11 สตางค์นะครับราคา 1.62 ครับเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปสูงสุดที่ 1.62 แล้วก็ sideway สะสมยืนระยะได้ด้วยก็น่าสนใจครับราย1นาทีจะเป็นทรงแบบนี้ครับก็คือโดนเทแล้วก็ปิดท้ายตลาดนิดหนึ่งนะครับดู Time Frame Day ของ Warrant ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นทรง sideway แล้วก็ขึ้นแท่งกลับตัวมี volume เข้าด้วยนะตรงนี้น่าสนใจเห็นไหมลูกเห็นไหมตรงนี้น่าสนใจก็ขึ้นไปก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปยังไงเพราะว่าแม่ไม่สวยแต่ลูกสวยก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ PJW ถ้าดูทรงนี้สำหรับพ่อนะน่าจะย่อลงมาอีกนิดนึงแถวๆนี้แถวๆตรงนี้แถว 1.5253 ประมาณนี้แล้วค่อยตีกลับขึ้นไปเพราะว่าแนวต้านถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันนะครับ คนติดเยอะเหมือนกันนะ PJW แนวรับ1บาท55 สตางค์ครับเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะย่อแถวนี้นะครับแนวต้าน 1.70 ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1.78 สำหรับ PJW Warrant 1 มี value ราย day เท่าไหร่
8 ล้านบาทค่ะ
ครับ แล้วลูกอ่านตรงนี้นี่ยัง S แปอ่านยัง
อ่านแล้วค่ะ
โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวกลับไปดูหุ้นที่ติด cash balance 1 ตัวนะ ก็คือ Selic Selic ติด cash balance ติด cash balance ทีไหนเนี่ย พอจำไม่ได้ น่าจะหลุดวันที่ 1 พฤศจิกาถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับ เซลิกแล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าที่น่าสนใจมี 3 ตัวนะ ตัวที่ 1 ก็คือนายตัวนี้จริงๆตัวนี้ติดสแกนด้วย เพียงแต่ว่ามันทรงมันออกเป็นซึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามี volume ถึง 262 ล้านนะครับ ตรงนี้สำหรับนายนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือบ้านปู volume 152 ล้านครับ แล้วก็ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือกันกุลนะครับ มี volume 48 ล้านนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนที่เล่นสนใจเกี่ยวกับหุ้น Big Lot ครับ ตลาดหุ้นปิดวันที่ 13-14 ตุลาคม 2 วันนะครับ ก็เจอกันวันจันทร์แล้วกันนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ